นะครับผมก็กลับสวัสดีเพื่อนชาว Genshin Impact ทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่จริงนะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่ อ่าหนึ่งพฤศจิกายนนะครับสองจุดสองหนึ่งนะครับเป็นวันที่อบิสเรือติวันปีใหม่แล้วนะครับผม อ่านะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับอบิสชั้นที่สิบนี่เองนะฮะผมเมื่อกี้ผมลงชั้นที่เก้าไปแล้วนะครับ อ่าชั้นที่สิบเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์กระแสพลังเป็นปกติอะไรพวกนี้นะครับเราต้องการจัดการลูกน้องก่อนนะครับผมก็คือจัดการพวกจอมเวทนะครับนะครับ นะครับเดี๋ยวดูมอนแป๊บหนึ่งนะครับผมว่าจะเอาอะไรไปชั้นไหนดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาใช้ไว้บทนะครับ เพราะในจันทราเนี่ยนะครับก็คืออย่างที่บอกไปในคลิปก่อนนะครับว่ามันจะ stack นะครับเมื่อพลังงานของเราถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะสะสมพลังโจมตีนะครับ ชั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นเวลาสิบวิซ้อนทับได้สิบชั้นนะครับผม และเมื่อเรากด ulti นะครับมันจะ เพิ่มนะครับความเสียหายที่ตัวละครสร้างก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้เราเนี่ยนะครับผมถ้าสะสมมาสิบ stack นะครับก็เพิ่มไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเป็นเวลาสิบวินะครับหลังจากที่เราใช้ ulti คือในระหว่างที่เราใช้ ulti เนี่ยนะครับจนกว่าจะครบเวลาสิบวิเนี่ยก็มันจะไม่ stack พลังโจมตีให้เรานะครับจนกว่าจะครบแล้วก็วน combo รอบต่อไปนะครับผมตามนี้เลยนะครับ ใช้ไม่ใช้งานไม่ยากนะแค่มี ulti เต็มแล้วก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งใช้นะครับให้มัน stack นะครับผมประมาณนี้นะฮะ ห้องนี้ก็เป็นเมื่อกี้ผมดูไปแล้วนะครับมาดูเวลาท้าทายกันสามร้อยวินะครับสามร้อยวิก็คือห้านาทีเองห้องสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเจ็ดนาทีหรือว่าสี่ร้อยยี่สิบวินะครับ เดี๋ยวห้องบนเนี่ยผม น่าจะเอาตัว ทีม ทีมนี้ไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผม คิดแป๊บหนึ่งนะฮะ เพราะว่าห้องล่างเนี่ยถ้าเจอ ไอห้องแรกกับห้องสองมันก็เป็นปัญหานะครับมันจะมีปัญหากับห้องห้องล่างเนี่ยนะครับผม ห้องครึ่งล่างเนี่ยต้องเอาน้ำแข็งไปนะครับผมแล้วก็ห้องบนเนี่ยต้องเอาตัวที่มันทำปฏิกิริยาธาตุรัวๆไปเพื่อละลายเกาะให้มันนะครับผมอย่างรวดเร็วนะครับ ไปนะครับผม ทีมที่ผมเล่นก็ตามนี้แล้วกันนะครับผมจะตอนแรกผมจะเอาทีมนี้ไปแต่ว่า ฮึบ ฮึบฮึบ ทีมนี้แล้วกันนะครับ ทีมล่างก็เป็นเต๋านะฮะ แล้วก็ เวนตี้มานะครับ เวนตี้เราเอานายไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่นะครับ เราจะไม่พาเวนตี้ไปเดี๋ยวเอาน้ำแข็งไปก็ได้นะครับผม น้ำแข็งไปตัวนึงสองตัวสามตัวนะไป เลือกความชำนาญธาตุขึ้นแปดสิบหน่วยนะครับ ห้องนี้เจออะไรเอ่ยตีพวกนี้ก่อนเลยนะครับ ทีนึงนะครับ ตีพวกนี้ก่อนก็ได้นะครับผม ที่จริงมันต้องกดอันติเสียงเหลงในวงเป็นเด็ดนะครับแต่ ไม่ทันละนะครับผม ตีอย่างนี้แบบนะครับผม อ่ะจอเบสเกิดแล้วนะครับ มันตายยังนะ ปุ๊บ นะครับตีพวกนี้ก่อนนะครับมันผสมธาตุนะครับ อืม เก็บปฏิไว้นิดนึงนะครับ ปึ๊บโอเคสวย มานะครับ ห้องนี้นะครับก็ ที่ไปเลยครับ ผมไม่ได้พาทำตัวทำปฏิกิริยาท่ามานะมันก็จะเบาๆหน่อยครับผม อ่ะเปิดกดจงลี่สู้มันไปนะครับ น่าจะไม่ได้ใส่อาร์ติเฟกต์มานะครับเคยะนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับ ตีไปนะครับ ตีไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะ
こいつはどうだ。風邪ひくなよ。
ตีไป ตีไปครับ ตีไปตีไป ตีไปครับ โอเคไม่ต้องรีบนะเวลามีเหลือเยอะนะครับ ช่องนี้ก็เพิ่มพลังโจมตีตัวละครขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เสียงพวกปะตุยนะฮะ โอเคนะครับให้ตีพวกตัวน้ำก่อนนะครับมันจะบัฟเพื่อนนะครับผม นี่วางสลันมาเลยนะครับ ตีจงลี่อีกทีหนึ่งนะฮะ อีกตัวหนึ่งนะครับ น้ำแข็งละลายเกาะมานะครับ เดี๋ยวเก็บมันตีไว้ห้องหน้าด้วยนะครับไว้ละลายไอ้ นี่จะเหลือไว้ตัวหนึ่งอย่างนี้ไว้เก็บมันตินะฮะ เปิดกดตรงนี้ใหม่นะครับ อีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ ulti เราพร้อมนะครับจะไปลุยห้องต่อไปนะครับผม มาห้องนี้ก็เลือกเป็นเพิ่มพลังโจมตีฮะ ที่ไปนะครับก็กดละลายมาเงี้ยนะครับเดี๋ยวเปิดไปหนึ่งนะครับผม ที่ไปนะครับ ที่ไป โอเคนะครับผม วางตีจงรีครับ อัติครับ อันนี้ก็ที่จริงเราต้องหลบออกมาห่างๆนะครับผมแต่ ผมมีเกาะนะครับ แช่มันนะครับ แช่มันนะครับ ตีไปนะครับ แช่ไปตีไป ตีไปครับ วางตียกเรียครับ อีกทีหนึ่งนะครับผม เรียบร้อยนะครับที่ผมปาน้ำแข็งมาเนี่ยเพราะว่ามันไล่เกาะไออบิทเราเนี่ยได้ไวนะครับ มันก็จะง่ายนะครับผมโอเคนะครับสำหรับชั้นที่สิบนะครับก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปต่อกันชั้นที่สิบเอ็ดนะครับผมสวัสดีครับ